เอฟ ซี แห่ส่งกำลังใจให้บอสบอยศิริชัย หลังจากบอสบอยได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้า และเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นสีดำค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ บอสบอยได้โพสต์ข้อมูล เกี่ยวกับมีคนมาวิจารณ์ เลยเถิดไปวิจารณ์ฮอดเรื่องส่วนโตวลามปามไปถึงคนในครอบครัว บอสบอยบอกว่า ทนมานานแล้ว ครั้งนี้สุดจะทน และไม่ขอทนอีกต่อไป ซึ่งสาวโบแบ้ได้เห็น เฟซบุ๊ก มีการเคลื่อนไหวและ ไอ จี นะคะ ส่งกำลังใจให้บอสบอย เพิ่งจะเปิดฤดูกาลคณะหมอลำใจเกินร้อยปีที่ แปด ไปเพียงไม่กี่วัน ล่าสุดหัวหน้าคณะบอยศิริชัยเจอดราม่าหนัก บอสบอยได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว หลังโดนวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวและครอบครัว โดยบอสบอยระบุว่าที่ผ่านมาปล่อยให้วิจารณ์มาตลอด แต่ครั้งนี้เลยเถิดจนรู้สึกว่ามันทนไม่ไหวแล้ว หลังจากที่บอสบอยเนี้ยจะไม่ยอมอีกต่อไป ภายหลังบอสบอยศิริชัยได้อัพ ไอ จี ส่วนตัว และระบุข้อความว่าในยามที่หมดไฟ มองไปทางไหนก็มืดมน และเป็นรูปพระจันทร์สีดำครึ่งเสี้ยวเนาะพี่น้อง และทำเอาบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ ส่งกำลังใจให้คอมเมนต์ และล่าสุดนะคะ บอสบอยศิริชัย ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก เป็นสีดำ และเสี้ยวของพระจันทร์ค่ะพี่น้อง ซึ่งทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเป็นห่วงกันหนักมาก เพราะไม่เคยไม่ค่อยเห็นบอสบอยศิริชัย เพิ่นสิโพสต์อีหยังที่เศร้าๆแบบนี้เนาะ พวกเฮา เอฟ ซี เห็นแล้วก็บ่ค่อยสำบายใจ ต่างส่งกำลังใจให้กับบอสบอย ซึ่งสาวโบแบก็มองว่าบอสบอยเพิ่นก็คงมีเรื่องที่สิหนักใจอยู่ประมาณนึง เพิ่นจังออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ เพราะปกติแล้วเราจะไม่เห็นบอสบอยศิริชัยเนี่ยโพสต์ข้อความ อ่า ทำนองเศร้าๆนี่สักเท่าไหร่ แต่การที่เพิ่นออกมาโพสต์ครั้งนี้ เพิ่นคงจะมีเรื่องราวที่กดดันอยู่ภายในจิตใจของเพิ่น พวกเฮาเป็น เอฟ ซี ก็ต้องมาคอยสนับสนุน และส่งแรงใจไปให้บอสบอย หายเศร้าจากเหตุการณ์ต่างๆ การที่คนเราเนี่ย เพิ่นเป็นหัวหน้าคนเนาะพี่น้อง หัวหน้าคนเนี่ยมันต้อง อืม หัวหน้า คำว่าหัวหน้า มันต้องเอาใจลูกน้อง มันต้องเอาใจคนหลายคน เอาใจลูกน้องหลายร้อยชีวิต มาใส่ใจหัวหน้าแค่คนเดียว เพื่อบริหารวงให้เป็นไปในทิศทางและแนวทางเดียวกัน นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นคำว่าหัวหน้าคนเนี่ย มันก็ต้องหนักแน่จักหน่อย เพราะต้องรับผิดชอบหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นลูกน้องในวงกว่าสามร้อยชีวิต ค่าจ้างของลูกน้อง และการบริหารวงให้เป็นไปในทิศทางที่ดีที่สุด ซึ่งถือได้ว่าปีเนี้ยคณะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ย เพิ่นบริหารวงและเพิ่นใส่ใจรายละเอียดของคณะหมอลำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นฉากเวที ชุดแดนเซอร์ ชุดศิลปินการแสดง ลำเรื่อง หรือโชว์ต่างๆ เพิ่นคัดสรรมาอย่างดีที่สุด ซึ่งทุกคนก็เห็นเนาะ มื้อเปิดวงน่ะ เพิ่นเปิดโตอย่างอลังการ โดยซ้อแอนเปลี่ยนชุดสามชุดรวด เพื่อขึ้นโชว์ช่วยสามี และนั่งแท่นเป็นบริหารคู่กับสามี เพื่อบริหารคณะหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งการที่สิเป็นผู้บริหารคนหนึ่งได้ มันก็ต้องมีเรื่องเมื่อย มีเรื่องหนักใจเป็นธรรมดา และมื้อนี้พอพวกเฮาเนาะบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ เห็นบอสบอยโพสต์แบบนี้ ทุกคนก็ต่างบ่สำบายใจ และก็คิดว่า เออ บอสบอยเป็นอีหยังหรือเปล่า มีเรื่องบ่สำบายใจอีหยังหรือเปล่า เกิดอีหยังขึ้น คืออัพสเตตัสแบบนี้ คือขึ้นรูปโปรไฟล์เป็นสีดำและพระจันทร์เสี้ยว ทุกคนก็ต่างเป็นห่วงบอสบอยศิริชัย แต่สาวโบแบคนหนึ่งล่ะก็เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้บอสบอยศิริชัยนะคะ ไม่ว่าบอสจะเจอเรื่องราวร้ายๆอะไรก็ตามแต่ หรือเจอดราม่าหรือเจอเรื่องราวอะไรที่หนักๆมามากมาย ก็ขอให้บอสบอยศิริชัยผ่านไปได้ทุกเรื่องราวนะคะ แต่สาวโบแบคิดว่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยเพิ่นสิผ่านไปได้ทุกเรื่องราวอยู่แล้ว เพราะเพิ่นมีคู่ชีวิตที่คอยช่วยนำทาง ที่คอยช่วยจูงมือไปพร้อมๆกันอย่างแอนอรดีค่ะ ซึ่งเมื่อนี้ หากบอยศิริชัยหมดไฟและมืดมน ก็ยังมีแอนอรดีที่คอยจุดไฟอยู่ข้างๆอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง สาวโบเบ้เชื่อว่ายังไดภรรยาที่น่ารักอย่างซอแอนอรดี ก็ไม่ปล่อยให้บอยศิริชัยโศกเศร้าอยู่เพียงลำพังอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งมันก็ต้องมีล่ะห้วงขณะเวลาหนึ่ง ในใจเฮาอาจมันอาจสิเศร้า แต่เฮาก็บ่สามารถบอกผู้ใดได้ เพียงแต่โพสต์ลอยๆ เป็นข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เพื่อได้ระบายความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ออกมาบ้างก็เท่านั้น สาวโบแบคิดว่าแบบนี้นะคะ ที่บอสบอยโพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ที่บอกว่าในยามที่ เอ่อ ในยามที่หมดไฟมองไปทางไหนก็มืดมน เพิ่นอาจสิอยากแค่ระบายความรู้สึกของเพิ่นออกมาแค่บางส่วน ความรู้สึกที่อยู่ในก้นลึกของหัวใจ ที่บอยศิริชัยไม่สามารถบอกกล่าวใครได้ บอยก็อยากนำเรื่องราวนี้ออกมา ก็อยากระบาย แต่มันบ่สามารถบอกคนทั่วไปให้รับรู้ถึงสิ่งลึกๆในจิตใจ ก็เพียงแต่เป็นโพสต์โพสต์หนึ่ง แต่โพสต์โพสต์นี้มันก็มีความหมาย ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยรู้สึกเป็นห่วง รู้สึกเห็นใจ รู้สึกอยากส่งกำลังใจ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวเนาะ ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับบอสบอยกันอย่างล้นหลาม บางคนก็บอกว่าสู้ๆนะคะบอส ทุกอย่างมันสิผ่านไปด้วยดี เป็นกำลังใจให้บอส สู้เด้อจ้า สู้ๆน้องบอย ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ซึ่งสาวโบแบ้นะคะ ไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไม่มีคอมเมนต์ไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่บั่นทอนจิตใจเลย ทุกคนต่างออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงและให้กำลังใจบอสบอย บางคนก็บอกว่าทุกความสำเร็จย่อมมีคนอิจฉาค่ะ แม่นค่ะพี่น้อง ทุกความสำเร็จของเรา มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่จ้องแต่จะอิจฉา วันๆไม่ทำอะไรหรอก อิจฉาดีกว่า อิจฉาแล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองน่าจะมีความสุขขึ้น แต่ที่จริงมันบ่แม่นมันแฮงบั่นทอนจิตใจ และการที่คุณไปโพสต์ข้อความไปคอมเมนต์ไปวิจารณ์ถึงเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว เรื่องคนในครอบครัวของเพิ่น มันก็เป็นสิ่งที่บ่ควรเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าการที่จะวิจารณ์ก็คือคุณวิจารณ์ไปเลยผลงาน ว่าเออเนี่ย ปีเนี่ยใจเกินร้อยปีที่แปดเนี่ย เพิ่นควรอีปรับปรุงอีหยังแหน่ แสงสีเสียง แดนเซอร์ ชุดแดนเซอร์ หมอลำเรื่องอีหยังหรือว่าหยังคุณบอกไปเลย คุณคอมเมนต์ไปเลย แต่การที่คุณไปก้าวก่ายถึงเรื่องส่วนตัวหรือคนภายในครอบครัวของเพิ่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะเรื่องส่วนตัวไม่ควรที่จะไปก้าวก่าย ซึ่งเพิ่นก็บ่เคยมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของหมู่เจ้าหมู่เจ้าก็อย่าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเพิ่นและครอบครัวของเพิ่นเนาะ บอสบอยก็อาจจะเจอคอมเมนต์ เจอ เอฟ ซี ส่งข้อความมาปั่นประสาทแน่ เจอคอมเมนต์ เอฟ ซี ประสาทแดกส่งมาว่าให้แน่ว่าให้ครอบครัวแน่ มันก็เห็นหลายๆ พอเห็นหลายๆ มันก็อาจสิมีความรู้สึกขุ่นมัวในจิตใจ เพิ่นอาจสิรู้สึกแย่ไปบ้างขณะ แต่พวกเราเป็น เอฟ ซี พวกเราก็สิจับมือและส่งกำลังใจให้บอสบอย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น บอสบอยผู้น่ารักก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ เพราะมีภรรยาที่น่ารักอย่างแอนอรดี จุดไฟและจูงมือไปด้วยกันค่ะพี่น้อง